เส้นทางวันนี้ครับกับ Tin X V 1000 Pro นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ พื้นที่ของอุทยานชาติภูแลนคาครับ ในส่วนของหมู่บ้านดงคำน้อยนะครับ ครับก็จะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านข้าง เส้นทางสไตล์ epic ครับ ตอนนี้เราก็พยายามที่จะเสาะแสวงหาเส้นทาง ไปเรื่อยๆครับ หาเส้นทางใหม่ๆ เพื่อที่จะให้ ทีมงานเสือภูเขาเราได้ ออกท่องเที่ยวนะครับ ออก ชมบรรยากาศใน ช่วงวันหยุด นะครับหนีจากโควิดครับ นะครับ ก็จะเจอชาวบ้านนะครับ ที่ กำลังฉีดพ่น ฮอร์โมนให้กับ มันสำปะหลังนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นสมาชิกนะครับที่ร่วมเดินทางครับนี่หัวหน้าอ้นน้องเสกฮิปโปไรเดอร์ ก็น้องตะครับ ที่สภาพเส้นทางจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นไร่เป็นสวนนะครับ พี่น้องท่านไหนที่มาเว้นจากภารกิจครับ ลองขยับออกมา หาพื้นที่ ส่วนตัวที่มันเหมาะกับตัวเองครับ เราก็จะไปกันเรื่อยๆครับ กับเส้นทางแบบนี้นะครับ เส้นทางสวยมากนะครับ เอาไว้ เส้นทางเจอเส้นทางสวยๆอีกครับ เดี๋ยวจะ ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ให้เป็น ทุกท่านได้ชมนะครับ